ดีครับเพื่อนๆเราอยู่กับเกม Full Metal Jackpot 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 วันนี้นะครับเราจะมาปล้นธนาคารกันนะครับเพื่อนๆใครที่ชอบเกมแนวปล้นธนาคารบ้างขอเสียงหน่อยครับผมคอมเมนต์กันเยอะๆเลยนะเสียงดังไปนิดนึง โอเคครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาเลือกตัวละครกันเลยดีกว่านะครับผม เราเลือกกันได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองก่อนนะครับเพราะผมเห็นตัวอย่างมันเลือกตัวละครได้อยู่นะครับแต่ว่าช่วงแรกนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นการที่ให้เราเข้ามา ฝึกซ้อมนะครับเพื่อนๆผมจะบอกว่าเกมนี้เป็นแนวshooting RPG ด้วยนะแบบมุมมองด้านบนนะครับสามารถเล่นกับผู้เล่นนะครับร่วมต่อสู้ได้แบบทันทีครับแบบไม่ต้องรอคิวให้เสียเวลานะครับผู้เล่นสามารถเล่นแบบหลากหลายกันได้นะครับคิดดูดิมันมีให้นั่งเก้าอี้ด้วยสุดยอดนะครับสามารถ มันคล้ายๆเกม Battle Royale อะไรอย่างงี้นะแบบว่าเจอเพื่อนแล้วก็รอมีห้องรอนะครับผม เนี่ยครับกดไฟนะครับเราก็เข้าได้เลยนะครับ สุดยอดจริงๆ นะครับเราสามารถขโมยเงินทองนะครับเพื่อนำมาอัปเกรดตัวละครแล้วก็จำกัดศัตรูอื่นๆเพื่อขโมยทองของพวกเขาได้ด้วยโอ้โหแม่เจ้าเป็นเกมที่แบบ เฮ้ยเห็นเกมแบบนี้นะครับแต่ผมบอกเลยว่ามันมากๆนะครับแล้วเกิดว่าเพื่อนๆที่ชอบแบบไปจิกเงินคนอื่นนะครับแล้วก็ พอหลังจากจิกนะครับเราก็ใช้วิธีอื่น ผมต้องจิกไปเยอะๆนะครับผมเห็นเงินเป็นที่หนึ่งครับโอ้โหตัวแตก ตัวแตกแต่เราไม่สนใจเราเก็บอย่างเดียวเรามันสายเก็บเว้ยเฮ้ย มาเรามันสายเก็บเว้ย สายเก็บ โอ้โหยิงไม่โดนเว้ย มาดิมาดิมาดิ มาอุ้ยมันตายแล้วเว้ย เฮ้ยเก็บพยาบาลก่อน เดี๋ยวเราเดินเก็บไปก่อนนะครับเราต้อง safety ไว้ก่อนนะครับ เฮ้ยถุงเงินใหญ่โอ้โห เฮ้ยโอ้โหกล่องพยาบาลกล่องพยาบาล มา ตายแล้วไอ้นั่นจะตายแล้ว โอ้โห อ๋อเป็นไงสุดยอดเลยนะครับ นี่ซูมเอา โอ้โหเราโดนระเบิดไปนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเราเน้นทองนะครับ เสียทองไม่เท่าเสียชีวิตนะครับ <laughs> เฮ้ยกล่องพยาบาลกล่องพยาบาล คือเราเก็บเน้นเก็บ คิวอีก อ้าวเฮ้ยเราเอาอะไรไปวะงงเลย เดี๋ยวอ๋อ รวยเราต้องรวย อันนี้ผมไม่ได้เห็นแดงเงินนะครับแต่ว่าผมเห็นเงินมันวางอยู่ครับ เฮ้ย โอ้โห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 โอ้โหโหโห เฮ้ยกล่องพยาบาลหายไปไหนหมดเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย ไม่ไม่ไม่ ไม่ โอ้โห โดนระเบิดตายเลย มาดิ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 กระสุนสะท้อนไหมไม่ต้องไม่ต้อง กระสุนลายนัด กระสุนสะท้อนนะครับ เราสามารถสะท้อนกระสุนได้อุ้ยทะลุนี่หว่าโหยโคตรเจ๋งเลย เราสามารถเก็บเงินนะครับเพื่ออัปเกรดได้หุ้ยไอ้นั่นออกไปแล้ว นี่เราต้องมาเก็บใหม่ เลเวล6แล้วนะครับ โอ้โห แล้วก็นี่นะครับแล้วก็เอาอันนี้นะครับ shooting แล้วก็ shooting อันที่2นะครับ อันนี้มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเราต้องเจาะให้ได้ครับ เดี๋ยวเราต้องทำการจัดการนะครับ เฮ้ยจุ สำเร็จไหมไม่สำเร็จนะครับ ตายแล้ว โอเคครับเพื่อนๆสำหรับเกมนี้นะครับก็จริงๆแล้วมันมีตัวละครให้เราเลือกหลากหลายนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็ยังไม่มีเงินในการปรับแต่งนะครับ คือในที่นี้ที่มีหลากหลายคือเป็นการปรับแต่งตัวละครนะครับ เห็นไหมสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้อันนี้ก็มีให้เลือกนะครับห้องถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเข้ามาเล่นก็เข้ามาในห้องนี้ได้เลยนะครับซึ่งเกมนี้นะก็จะเป็นเกมแบบต่อสู้นะครับแบบ RPG ตรงไหนวะมันก็ออกแนวนั้นนะเนาะเก็บเลเวลเก็บเลเวลแล้วก็สู้คล้ายๆ MOBA นะแต่ว่าก็เป็น Shooting RPG นะครับเอาเป็นว่าวันนี้นะครับเพื่อนๆชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเกมใหม่ล่าสุดเลยนะแกะกล่องมาเลยนะครับผมมันแน่นอนจัดไปเลยนะครับสวัสดี
Before you see him anymore, won't you please try to find out for sure?